พารับชมดอกไม้สวยๆค่ะ เอฟ ซี สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ของต้นหลิวสตอรี่นะคะ ดอกไม้สวยๆที่หน้าบ้านนะคะเนาะได้ทำคลิปให้ เอฟ ซี ได้รับชม ดอกไม้สวยๆน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ก็ฝากติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ต้นหลิวสตอรี่ด้วยนะคะ ได้หาคลิปนะคะ ได้รับชมนะคะต่อไปนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณจ้า รับชมดอกไม้สวยๆได้เลยจ้า มีใครรู้จักไหมคะ ดอกไม้อะไรคะ อันเนี้ยดอกไม้อะไร รู้จักไหมคะต้นหลิวเรียกว่าดอกมะลิซ้อนหรือดอกมะลิอะไรนะคะ ดอกมะลิที่ใส่กับน้ำกินหอมๆนะคะ เอฟ ซี นี่คือดอกมะลินะคะ ดอกมะลินะคะ นี่ก็คือเป็นว่านนะคะที่แบบว่าตะขาบต่อยอะไรต่อยนะคะ ก็คือเด็ดเอาใบแบบนี้นะคะ เด็ดเอาใบใบอย่างนี้นะคะ ก็เอาไปตำนะคะ แก้พิษตะขาบได้นะคะอันนี้เขาเรียกว่าต้นตะขาบนั่นเองนะคะ มีใครรู้จักบ้างนะคะ ก็ไม่รู้จักก็ถ้าเห็นในคลิปต้นหลิวสตอรี่แล้วก็เอาไปทำตามนะคะ แมงอะไรนะ ตะขาบนะคะ ต่อยนะคะ ก็เอาใบใบนี่แหละค่ะนะคะ ใบใบแบบนี้เลยนะคะเนาะเด็ดเอาไปตำนะคะตำแล้วก็ใส่บาดแผลที่ตะขาบต่อยนะคะ ก็คือแก้พิษได้นะคะพี่ เอฟ ซี นะคะ ก็คือดอกมะขามอ่อน อู้ดอกมะขามอ่อนนะไปทำนะตำจิ้ม กับน้ำพริก กินอร่อยมากๆเลยนะคะ นี่ก็คือต้นชมพู่ มีแต่ใบมีดอกแต่ไม่ได้กิน หมากกินลูกนั่นเอง งามแต่ต้นอย่างเดียวนะคะ เดินเลาะตามซอยนะคะ ดูคุณนาย คุณนายเขานั่งรอ นั่งรอหนุ่มๆอยู่ตรงนี้นี่เอง คุณนาย คุณนายสายขาว สายขาวดำอยู่นี่นี่เอง สวัสดีค่ะ คุณนาย รอหนุ่มเหรอคะ เดี๋ยวหนุ่มมาหานะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า เดี๋ยวเจอกันนะคะ ไปก่อนเด้อเจอคุณยายทำอะไรเนาะ ทำอะไรคะยาย ทำอะไร
ใช่เหรอ หาต้นไม้
อะ
หาไปไหน
ทำคลิป หนูทำคลิปธรรมชาติอ่า
อ๋อทำคลิปอ๋อธรรมชาติ
เก็บอะไรอะ
เก็บมันร้อนช้างยังเก็บไม่หมดก็เขียวหวานเก็บไปทิ้งแล้วนี่ฝนไม่ตก
อ๋อ ยายเอาไปส่งตลาด
แล้วถ้าไม่หมดก็
แล้วส่งตลาดเท่าไหร่
ตากแห้ง ทำถุงละสิบบาท
อ๋อเท่ากับตลาดเขาขายถุงละ
ลูกสาวขายยี่สิบถุงยายถุงยายขายสิบบาท
อ๋อ
ถ้าเรือก็ตากแห้ง ตากแห้งขาย
ทำยา ไว้ต้ม
พอตากแห้งขายได้อีกอะถุงยี่สิบแต่มากกว่านั้นน้อยจ้าสนแล้วอีเกียตากแดดไม่ค่อยมี
อืม ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวจะเอาฉันไปปลูกตรงนั้นจังน้อย
เขตปลูกเต็มเลยเนี่ย
เออ
อืม
ไอ้นี่ยังไม่เวลาทางเลยยาย วันวันทำไม่ทันเลยนะ
ปลูกเป็นแนวเลย
หาทำไม่ทันต้องทางยากอีก
<laughs> ตอนนี้หญ้าเกิด
ทำไม่ทัน
เกิดไวมาก
เนี่ยเอาแต่เอาแต่ไอ้นั่นมันแล้วจะทางไอ้ต้นคอย
จ้ะ
ตอนแรกไม่ใช่ขึ้นก็นั่นนั่นหรอกย้ายไม่ค่อยนั่นเลย
นี่ ออกกำลังกายถางหญ้า
จะไปทางต้นคอยก่อนจะถูกนี่ลงคอยไม่ได้
<laughs> ยายขยันมากเลยปลูกต้นออกอัญชัน
มันรำคาญอ่ะ
<laughs> บอกปลูกดอกอัญชันดูเต็มข้างรั้วเลย
ลงข้าง
เต็มข้างรั้วเลย
ๆแล้วเดี๋ยวว่าจะทางให้มันลงกองให้เลี่ยง หนูซื้อตัดกินมาขาม
พอออกดอกยายเขาก็เก็บไปขายตลาดได้รายได้อีก
ไปขาย
อ่า
เดี๋ยวจะขายก็ตากแดดวันนี้ก็ตากก็สองถาด
ได้รายได้อีก
ตากก็มาเหลือน้อยเดียวก็ช่างมัน
เนาะ
เบาๆเราไม่รายได้ไง
ไม่มีรายได้
ปูเดี๋ยวปูตรงนี้ไว้เพาะไว้ด้วย
ซอยหน้าหมู่บ้าน ซอยหน้าหมู่บ้านของต้นหลิวที่อยู่นะคะ เดินไปเรื่อยๆนะคะ ทำคลิปเดินให้พี่ๆเพื่อนๆได้เห็นซอยหน้าหมู่บ้านของต้นหลิวนะคะ โอ้โห พูดมะเฟือง โอ้ยมะเฟือง โอ้ยมะเฟืองดกมาก ขอรับชมมะเฟืองด้วยนะคะ
ครับ อ๋อถ่ายมะเฟือง
มะเฟืองดกมากเลย
ดูเป็นเรื่องแปลกเลยนะพี่นะ
มะเฟืองหวานเปล่าพี่
โคตรหวานเลยคนนี้
โอ้ สุกแล้วเนี่ย ดกมากเลย
วันนี้มันยังออกน้อยเลย
อะไรนะ
มันยังออกน้อยอยู่
อ๋อ ออกน้อย
ตอนนี้เคยติดเยอะสุดก็ ผมเคยนับหกสิบลูกเจ็ดสิบได้
เหรอ อ๋อ นี่มันต้นแค่นี้เนี่ยออกน้อยเนี่ยก็ไม่ใช่ว่า
มันก็อยู่ที่ปุ๋ยแล้วพี่มันปุ๋ยไม่เอา
ไม่ ไม่ใช่ออกน้อยนะเนี่ย
ถ้าปุ๋ยมันถึงอะไรมันก็ได้อะ
เออ นี่ออกดอกอีกแล้วเนี่ย พี่เพาะต้นไม้ขายเหรอ
เปล่าครับผม
อันนี้เอามาปลูกหน้าบ้าน
ผมเล่น
อ๋อ นี่ต้นผักหวานบ้าน ผักหวานบ้าน หน้าปากซอยที่ต้นหลิวอยู่หน้าหมู่บ้านนะคะ ออกมาถ่ายคลิปให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมนะคะ หน้าหมู่บ้านต้นหลิวอยู่นะคะ นี่คือต้นมะม่วงใช่ปะมะม่วงแก้ว อุ้ยพาชมดอกไม้สวยๆอีกแล้ว ดอกอะไรไม่รู้อะ ดอกไม้สวยๆ ก็ประมาณนี้นะคะพี่ๆจ๋านะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากช่องเล็กๆด้วยนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วก็ดูคลิปให้ต้นหลิวสตอรี่ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า เจอกันคลิปต่อไปจ้า